ที่เหลือโหมีถุงผ้าเลย เกิดผู้ดีผ้า เกิดผู้ดีพ่อนี่เฮ้ย
อยากผ้า
เดี๋ยวไปฮอดชูนท่านมีก็เห็นโลดท่านมี
แม่นบ่
อ้าวมึงจะเอารถกูจะเฮิร์นอยู่บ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 ่
เป็นยังไงมอน วันนี้มาพบปะสังสรรค์นะครับผม มาพบปะสังสรรค์
บอกนะแม่
<laughs> เว้าไปสังบ่ได้มีสังเว้าเนาะ ก็สิมาหาลุงบูนะครับผมวันนี้มาหาลุงบูนะแต่ลุงบูนไม่อยู่
คือไปจบงูเพิ่น
อยู่ ลุงบูนขึ้นไปจอบงัวนะครับก็เลย มาเล่น อยู่เถียงข้างๆครับผมบรรยากาศคลาสสิกมากๆเลย
อืม อืม
คุณแม่กำลังจะไป
เก็บหอย
เก็บหอยนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายเก็บหอย
กำลังสิกินกาแฟไปเก็บหอย
อืมกินกาแฟไปเก็บหอยนะผมเป็นกาแฟ ยาขอบจาขอบนะผม จาก เอฟ ซี ที่สนับสนุนมาให้นะฮะ อืม
สี่หอย
แล้วก็มีมะอันนี้เนาะแนวกินแนวอยู่เพิ่น
มักเดยมักเดย
อันนี้เป็นมักอย่างมะอย่างก็
มักเดย
มักเดือย
อืม
กินเท่าไหร่
เก็บกินคือเดียวกับหมา
กินเท่าเบิ่งแน่อะกินเท่าเบิ่งแน่
มันต้มสุกแล้ว
โอ้ยไปต้มสุกแล้วเด้ฮะ
เฮาบ่เคยกิน
กินกินมันละแซ่บแต่กินแค่บ่มีข้าวกินคือกินมักสลี
มันหอม
โอ
คือมักสลี้ได้
กินคือมาสลีนี่บ่นี่
อืม
ทางในมันเป็นจังไดซะ เอาคือได้แตบจังซั่น้
โอ ยมันแข็ง
มันแข็งเด้
โอ้มันแข็ง
อืม
โอ้
นี่ในมันก็ได้นี่
ในมันเป็นจังสีเนาะ
อันนี้ฮะอืมเก๋กินอันนี้มานี่ละ
โอ้เพื่อจะได้กินเนาะ
คือข้าวนี่ อืมคือข้าวเหนียวนี่ได้นี่
เกล็ดเหมือนข้าวเลยนะผมแข็งมาอันนี้แข็งเนาะเขาเอิ้นมาอย่างก่อนนะ
อืม มักเดย
หมากเดือย
อืม
โอ้ บ่ได้กินแล้วจังซี่เสะ มีหมากเดือยมี
หันแล้วมันปลูกในโซนนะเฮ้ย
ผักขี้ส้มขี้ขม
ผักขี้ส้มขี้ขมนะผมอันนี้เป็นผักขี้ส้มขี้ขมถุงละห้าบาท
อืม อืม ถุงละสิบผู้
สิบแหละ
อืม
ป้าเพลงโนยามนี่
อืมบ่มีเด้สะ
โอ้ตะก่อนถุงละห้าบาทเนาะ
อืมอืม
มันก็ปลูกในหันแล้วนะโซนเป็นปลูกอย่างใหม่
อันนี้บ่
มักเดือยเนี่ย
เอาหมักเดือย
หัวในได้
เออ
อืม
แข็งเนาะหมักเดือยนี่เนาะ
กินเยอะกว่า
โอ้กินบ่เป็น
กินคือมักสลีนี่ผัด
มันแข็ง
คือมักสลีนี่ทางในมันนั่น
อือแข็งอ่ะ
ซื้อน้ำขาวเช้านี้
อันนี้บ่มัดเท่าไหร่
มาละสิบบาท
อืมสิบบาท กินแล้วมันยังไงบ่ได้มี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 เผลอ
นี่
ฮะ โอ้ยในมันก็ นิดเดียว
อืม
ในมันนิดเดียวนะครับผมแต่ว่า
รสชาติ
บอกกาบ
อืม
กาบมันหนาขนาดกว่าจะได้กิน
อืม
มันเชฟ
อืม หมักมักองุ่นก็มีนี่มักมังคุดก็มีนี่
องุ่นก็มีนะผม
กินอยากกินหมักโม่นะผ้ารส
เอาละอืมโอ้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  อืม
ที่นอนบนมุ้ง
นอนหน้าอยู่นี่เลยบ่
อืม
อือก็บ่ได้ไปเบิ่งเต่าเพื่อนนะครับผม
เตาก็ต้มน้ำไหม
นั่งเล่นน้ำเพิ่นจังน้อยนะผมที่พาลงไปเบิ่งมัน เป็นงมหอยนะผมแต่การงมหอยนั้นก็ต้องใส่ถุงเท้ารองเท้านะครับ
อืม
มันมีปิง มันมีปิงนะครับผมปิงไม่ได้จับแข้งจับขา
ยานเป็ดเศษนะมันจับนี่นะ
แมน
อยู่บ่ได้เด้
กินกาแฟสักเล็กสักน้อยก่อนครับผมไว้เจอกันอยู่ที่สระนะครับจะไปเก็บหอยจูบมีหอยจูบก็หอยอย่างนะ
หอยจูบ
มีแค่หอยจูบนะผม
โซลีก็บ่ได้อึด
หมอนมึงก็ว่าได้ทูผมเห็น
หอยสลีก็มี
ลงเอาหอย
ตอนนี้ได้เวลาลงไปเอาหอยนะครับผม ก็จะเอาสวิงนะครับในการซ่อนนะ คือถ้าเป็น น้ำมันใสนะฮะเราก็จะใช้มือในการงมนะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำมันขุ่นนะครับน้ำมันขุ่นเราต้องใช้สวิง
อืมควาย
ควายลงไปเล่นน้ำนะครับน้ำมันก็เลยขุ่น
เขาลงมาเอาส่งมันแล้วจะมันมีหรือบ่แล้ว
คือผมไปโรงเรียนนะ
ปิดเทอมครับ
เด้
ปิดเทอม
อืม
อืม อยู่ปอใด
อยู่ ป. หนึ่งทับสองครับ
ปหนึ่งทับสอง
ครับเขาว่าครับเขาว่า น้อยเล็กนั่นนี่เพิ่นก็เอานี่น้อย
โอ้เล่มหมอนได้ไหมอันนี้คือไหมอันเอาลงไปให้หอยอยู่เลยป่ะ
อืมลงไปให้มันมันก็กินแล้วมันลงมากินไม้นี่นะเว้ย
โอ้ ตัดใบไหมเนาะให้มันเน่าให้หอยกิน
อืม โอ้มันสิอันนั้นน่ะเพิ่นเอาเพิ่นบอกว่าเอาหอยน้อยมาให้น้อยๆก็เอามาโลดว่ะ
อืม
เพิ่นสิไปปล่อยเพิ่นว่านั่น้
โอ
น่ะ
เป็นรีมอยู่เนาะหอยก็ได้
นั่นล่ะ แล้วก็ซ้อนเอาละบัด
หอย
เอาสวิงตักเอาละบัด
อืม
กินหอย
<laughs>
มันบ่ได้จ่อยได้หน่อยน้อยๆจังมันบ่ได้จ่อยนี่
หอยบริจอยเนาะ จังหวะเฮาเบิ่งทางเนาะเนาะ อืม
บ่ได้จ่อย เว้าโลดบ่จ่อยหอยนี่นั่น
อืม
บักลาเบิ่ง
เบิ่งได้ปีงจับได้บ่ย่านบ่ปีงนะ
ห่าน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 เนี่ย เพิ่นบ่ให้เอานู่นนี่น้อยก็มาให้เฮาเด้อเฮาสิไปปล่อยเพิ่นว่านะ น้อยก็มาโลดเพิ่นว่านะ
อืมโอ้พอดีเนาะซ้ำนี่
อืมนี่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 มันหนวลงามนี่ แค่จะเอาแล้วขึ้นไปนั่งท่าสิเลอะให้นี่
<laughs>
อืม อืมมีอยู่ เฮาก็สิซ้อนเอาหน่วยมันใหญ่เฮาก็ขึ้นไปคัดเนาะ
อืม
เออเก็บเอาบักละ
ตัวใหญ่
ใหญ่บ่
หอยเชอรี่อันน่ะ
แต่บ้านเขาก็เก็บได้ได้ตัวใหญ่
อืม
แล้วก็นี่กระปูสามตัว
อืมนะ
ตัวใหญ่
นะนะ
อืม เป็นรีมอยู่เนาะ
อืม ถ้าเอาแค่จะเอามาแกงนะเฮาเก็บเอาเท่าหน่วยน้อยมันแล้วก็หน่วยใหญ่มันเลอะเอาแล้วก็
นั่นไงตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ คูมันละ เราซูนมันก็คูแล้วเลย
อืมบ่ บ่คือเฮาซ้อนบ่
ซ้อนก็กระตักเอานี่ขี้ตุ่มพุ่นละ
อ๋อ
อันนี้นะเอาเนื้ออันนี้ซะก่อน มันเพิ่นยังได้หน่วยน้อยเลย
อืม
พี่จะไปปล่อย เอ้า ห้ากี่สัง
โอ้พอดีเนาะตอนนี้
อืม ไปแล้วเขาก็คัดเอาเนาะ อืม ญาติเพิ่นบอกอยากได้ซื้อหลีผู้ โอ้ยผู้อยากได้เราต้องกินข้าวเนาะ
แม่นนั่นแหล้ว เขาจะเอาแต่หอยขมนี่ล่ะ
อืมอันนี้นะเขาเอามาปล่อยไว้ห่างเธอผัดมันบ่มีแนวกินห่างเธอลงมาเอานะ
อืม
หอยสลีนั่น
แม่นอยู่ จักบูหอยก็ได้กินตั้งเป็นคาบแล้วเนาะ
อืม
หอยก็ไปต้มจ้ำแจ่วบ่มีแนวกินเฮาอยู่ไร่อยู่นากะเอาหอยแหละเนาะ
อืม ตำจำเจ็บบักนาวให้คักอู้ยเย็บหอยหลันมาโลกมาโลกอยู่ในท้องไตนี่
อืม เฮาเฮ็ดแห้งเนาะมันก็เลยอั่น
อืมขูก่อน
นี่
เด้นั่นน่ะเป็นรีมอยู่เฮ็ดแห้งก็พอดีแล้วอ้อแล้วนะ
บักลาชูพาวชูพาว อ่ะขูแล้วเห็นบ่
เอาสะเล่านะแม่บัดนี้เออ
ตัวใหญ่
เอาใบมะพร้าวนำมาทิ่มเซอ
เออเล่าอันตัดไหมตัดนั้นลงมาใส่ นะ
อืม
มัดกับผู้ ว่านี่แม่มาหอยมาแล้วก็ตาหนึ่ง
เอาเอาในนี้นี่
เออแล้วก็
ซ่อนเอาโดยเฉพาะในนี่บ่
เออมันก็เอาตรงขึงนี่ละตักเอา
อืม
แล้วก็คำคำมากเอาน้องใส่ก็ลงมาเอาอีกว่านี่นั่น
อืม
นะ ไปตักขี้ตมมันนี่นะ
ใบไม้มันหลายนะ
อืม มันก็กินอันนี้ละเบ้อ
กินใบไม้แนวตัดลงมันบ่
อืมมันก็ขูแล้วมันก็ลงไปจับลงไปกิน ข้าวเด้อหนู มันหอยหนองเนวก็มีได้ วานนี้โปมลงไปโซนเนวมันก็ได้โอ้เนวนะไต่เนี่ยยากอยู่นะ
อืม อืม เออได้ฮอตเหนียวพู
นะ นะ
อืม
วานนี้มันเอา คลองมาคัดเอาวานเนวนั่นนะ
ได้ทั้งเหนียวได้ทั้งหอยพร้อม
อืมนี่คักท่านี่ นี่ อืม
บุไปสมทานเนาะเอาเหนียวนี่
อืมวานนี้เขาไปโซนวังหมู
อะไรแต่
หกคู่วานนี้
เบ้เป็นอย่าง
เนว
อืมเหนียว
เนว มันบ่มีบ่ได้มี
มันบ่มีขี้ตมเนาะมันก็เลยบ่มี
อืมมันเป็นพลานหิน
อืม
หอยก็หอยสะอาด เอาแสงมันคักเลย
ได้แล้วบ่ห่วยนะ
ได้แล้ว จากตัวมันเข้า
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ควายของป้าเมื่อกี้นะครับผม ควายของป้าหลานเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็ น่าจะหลายปีแล้วนะครับดูจากเขานะผมเป็นเขาคาราบาวเท่มากๆเลยนะฮะ โอ้ย อันนี้คือควายกำลังจะได้ลูกนะผม แกกำลังจอบลูกอยู่ น่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับแล้วก็ น่าจะได้แหละ ตอนนี้แกก็เฝ้าอยู่แล้วผมแกไม่ได้ไปไหนนะแกเฝ้าควายได้ลูกนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็ เป็น ควายน้อยครับผม โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ นี่แล้วผมอยู่ให้อยู่นานะ หมูเด้งนะผมโอ้ไม่ใช่หมูเด้งอันควายเด้งเด้งดึงเด้งดึงนะฮะ